สวัสดีครับ อยู่กับช่องของผมเองนะครับวีรากร ไชยโยนะครับ
แต่ว่าวันนี้เขามีชื่อช่องแล้วนะครับผมเป็น
มิสเตอร์โฟวิวครับ
มิสเตอร์โฟวิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปลงแล้วนะครับผมพร้อมกับมีรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ มานำเสนอพี่ๆนะครับ เป็น Isuzu Dmax นะครับ ปี 2004 นะครับ ตัว LS นะครับผม 4 Wheel เครื่อง 3.0 นะครับ ปั๊มไฟฟ้านะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีสันได้เดิมนะครับ บอดี้ได้เดิม ดูสีสันรอบคันครับ พอดูได้มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ มาดูรอบคันครับผม นี่ รถชื่อพี่ผมเองนะครับ รถชื่อพี่ผมเอง ภาษีเต็มเรียบร้อยนะครับ นี่สีสันประมาณนี้เลยนะครับ จัดทรงลงล้อนะครับผม คันนี้เป็นล้อซูดนะครับ ยาง 265 70 R16 นะครับ เทียบเท่าขนาดเดิมของตัวรถเลยนะครับ
รถก็เดิมๆครับไม่ยกสักนิ้ว
ใช่ครับผมไม่ยกสักนิ้วนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับผม นี่ ภายในก็ถือว่าโอเคนะครับผมตามสภาพนะครับ แต่ว่าเบาะไม่ขาดสักชิ้นนะครับ แอร์เย็น 4 wheel ใช้งานได้นะครับผม นี่ แต่เครื่องเสียงอาจจะต้องไปไล่สักนิดนึงนะครับ แต่ว่าภายในโอเคเลย แอร์แบ็กไม่มีแตกสักตัวนะครับ ไม่มีแตกนะครับ เพราะว่ารถหน้าเดิมนะครับ
ใช่ครับรถไม่ได้ชนครับนี่
รถไม่ได้ชนนะครับ
สีตรงนี้ก็เดิมๆนะครับผมเราขัดให้ใหม่
ขัดสีขึ้นเฉยๆนะครับ
ก็มี
นี่สีเดิม
ทำมาบ้างบางชิ้นนะครับผม
นี่ฝาโปร่งไฟฟ้าท้ายนะครับ นี่เดิมหมดเลย
ตรงติ๊กเกอร์ ABS ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าลอกหมดแล้ว
ใช่ครับมันลอกหมดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมเครื่องติดง่าย
นี่ครับเบาะก็มีตรงนี้นะครับผมตามอายุรถนะครับ
ด้านหลัง นี่
เจ้าของเก่าเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับก็เลยไม่ซีเรียสกับสภาพรถเท่าไหร่
ถูกต้องครับ ตอนนี้เข้า 4 wheel แล้วนะครับผมนี่เข้าค้างไว้เลยนะครับ ไฟโชว์นะครับผมปกติ
ใช่ครับผม โฟวิวจากปกติ
สตาร์ทเครื่องง่ายๆครับคำเตือน ลมยางอะไรอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ค นี่ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ขับขี่ดีครับคันนี้ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ รถครบองค์ประกอบครับ ใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชันนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู แอร์เย็นเพลงเพราะไม่ครับ เพลงต้อง
ก็เบรกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย
ถูกต้องนะครับผม ฝาโปร่งสวยๆนะครับ เครื่องแห้งๆ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ
ไม่เยิ้มนะครับ
ฝาวงฝาวาล์วดูได้เลย ไม่มีไอนะครับ นี่ให้ซูมดูชัดๆเลยนะครับ ไม่มีไอ น้ำไม่ดันนะครับ ทางไกลสบายนะครับ ผมขับขี่ได้ยาวๆเลยนะครับ เข้าไร่เข้าสวนโฟวิวใช้งานดีมากนะครับ คันนี้โฟเสถียร เคลื่อนเดินนิ่งเรียบๆเหยียบออกนะครับ แรงๆตึงๆท่อหน้าเพลาเรียบร้อยนะครับ ท่อหน้าเพลาเรียบร้อยเสียงเร้าใจแน่นอนครับคันนี้ราคาเล้าๆครับผมเอาไป 149,000 บาทพอครับ โฟวิวจับปกติเลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับยางหุ้มเพลาไม่มีขาดนะครับประมาณนี้เลยนะครับสนใจติดต่อ 0926500292 รถอยู่ที่ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าโทรตามเบอร์นี้เลยนะครับออโต้ยุทธคานะครับผม นี่คือสำนักรถของเรานะครับนี่ครับใครที่ชอบ
FR
ใช่ครับผมหรือว่าเบอร์ผมนะครับ 0934157903 นะครับติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับหรือว่า จะเบอร์นี้ก็ได้นะครับเจ้าของคนเดียวกันนะครับประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับเรามี3คน
เรามี3คนนะครับพี่ๆใครสนใจก็ โทรมากิ้งได้นะครับผมเดี๋ยวผม อัพคลิปให้วันนี้เลยครับ
ใช่ครับกิ้งกังได้ตลอด
กิ้งกังได้ตลอดครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม ก็ถือว่า ทำยอดก่อนเปิดเทอมนะกันนะครับ 149,000เล้าๆครับคันนี้สวยมาก
ถือว่าช่วยค่าเทอมเด็กนักเรียนนะครับ
ถูกต้องครับผม เต็มที่ครับผมสนใจโทรมาได้เลยครับ 149,000ขอบคุณครับ